สวัสดีนะคะเพื่อนๆจากน้องบีอยู่ที่ทุ่งนาแสนสุขนะคะเพื่อนวันนี้จะพาพามาเก็บไอ้นี่นะเพื่อนนะ พามาเก็บ เก็บอะไรนะพี่ เก็บอะไรนะ
ภูมิ
ผักกุ่ม
ยอดโกสม
ฝรั่ง
ยอดโกสม
เพื่อน
เอาเยอะแผล
เดี๋ยวดูดูคนนู่นไม่ต้องดูบีบีนะเพื่อนเป็นไงอยู่ที่ทุ่งนานะอยู่ที่ทุ่งนาผักกุ่มผักกุ่มฝรั่งนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
เพราะว่าชื่อดอกถูก
ไม่ต้องไปเก็บที่ไหนนะเพื่อนอืมเก็บมันใกล้ๆบ้านบีบีนี่แหละ เดี๋ยวมีทั้งผักกุ่มมีทั้งผักอะไรอีกนะสะเดาฝรั่งนั่นไงนั่นไงอุปกรณ์ <laughs> เฮ้ยรถจะไปเฉี่ยวตูดน้องไหมอ่ะ เออเราจะเก็บเราไม่สนใจโลกนะทุกท่าน <laughs> เพราะว่าเราเป็นต่างชาติเพื่อนๆเป็นยังไงผักกุ่มฝรั่งไหนให้เพื่อนๆดูสิ มันแก่หรือยังพี่ น้องบอกแล้วว่ามันต้องนี่ๆเพื่อน ผักกุ่มฝรั่ง อย่างนี้นะคะทุกท่านนี่
โอ้โห
มันยังอ่อนอยู่เนาะพี่เนาะ
อือหือยังอ่อนอยู่
อืมเก็บมาเก็บมาเพื่อนอยู่ทุ่งนาแสนสุข
นาแสนสุข
อืม มันก็จะเงียบกริบนะคะวันหยุดแห่งชาตินะคะเพื่อน อ่าข้ามเขาไปฝั่งนู้นเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนหรรษานะคะทุกท่าน อ่าเก็บไปขโมยของฟรี
ของฟรีค่ะ
พี่ระวังตกเหวเด้อ <laughs> เออลงไปลงไปลงไปข้างล่างเป็นบ้าน บ้านคนสวยนะคะบ้านคนสวย บ้านคนสวยคนหนึ่ง <laughs> มันได้แค่กิ่งเดียวเหรอมั้งพี่เนาะ ใช่ไหม
ต้นนี้ได้กิ่งเดียวเท่านั้นนะ
น้องบอกแล้วว่าต้องเอาอุปกรณ์มามันสูง พ่อพ่อแม่ให้ มาเดี๋ยวน้องยกยกปากกาให้ อุ๊ยพี่ระวังตกเหวพอแล้วไปต้นอื่นไปต้นอื่นมาเดี๋ยวตกเหวน้อง
หัวใจจะวาย
<laughs> ทำประกันหรือยังเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย
เสียงดังเพราะหัวใจจะวาย
<laughs> เป็นยูทูบเบอร์ทำประกันหรือยัง มองอะไรคะไม่เคยเห็นคนสวยหรอก เพื่อนเป็นไงทุ่งนาแสนสุข มันเริ่มเขียวแล้วนะเริ่มเขียวนู่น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 ตรงนั้นภูเขาไฟนะคะ ไม่มีคนนะ แม้แต่แมวก็ไม่มีนะคะทุกท่าน นี่นี่นี่พี่เอาต้นนี้เลย ถึงไหมอะทำไมต้นบอก
มีคนมาเก็บนี่น้องก็บอกเลยนะ
คนไทยไงคนไทย ในนี้ก็มี
เอามาเก็บ
หมู่บ้านเนาะคนไทยเยอะ พี่ระวังแล้วเก็บที่อื่นไหมพี่ระวังตกนะ
พี่ระวังตกนะ
พี่ตกนี่กลิ้งไปถึงข้างล่างเลยนะ มามาต้องจับให้ดิ โอ้ยเนาะเพื่อนๆดูนะเพื่อนๆดู โน่นถ้ากลิ้งก็คือตกไปเลยนะเพื่อน อ่ะอ่ะน้องถือตะกร้าให้โอ้ยเนาะ
บรรยากาศ
บรรยากาศน่าเสียตัวมาก
อื้อหือ
<laughs> sorry I'm sorry <laughs> ลืมตัว ลืมว่าทำคลิปอยู่พี่เป็นคนแบบนี้นะเพื่อนพี่เป็นคนสองแง่สองงาม เห็นไหมเพื่อนเห็นจะชัดไหม
ง่ามเดียวก็จะปวดหัวพออยู่แล้วมันเล่นตั้งสองง่าม
โอ้ผักกุ่มผักกุ่มเอาไปดองนะเพื่อนเอาไปดองนะจ๊ะ เอาไปกินกับต้ม อะไรอะ อ่า อะไรนะพี่ ต้มจิ้มน้ำพริกพอถึงไหมอ่ะ ให้น้องเก็บไหมพี่ตัวน้องสูงกับพี่นิดหนึ่ง <laughs> อ่ะดึงดึงดึงเดี๋ยวน้องจะเก็บ บีบีตกไหมคะ อืม
แต่ทำแต่ YouTube มันไม่ได้เก็บกับเขาเลยนะ
เออก็เป็นตากล้องด้วยพี่ตากล้องค่อยอยู่ซื่อๆพี่น้องจะตกไหมอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
<laughs> เฮ้ยมันแก่แล้ว <laughs> มีความเสี่ยงมากเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวนี้
ไม่หยุด
เอาไปเก็บดิ
ช่วยกันผัดกันดึง
ดึงนะดึงนะ กลัวตกมากเลยอ่ะกลัวตกมากเลยอ่ะ
น้องเด็ดน้องเด็ด
ผักกลุ่มกลุ่มกลิ่มกลุ่มกลิ่ม พี่ไปดาวให้น้องกินหน่อยนะ น้องทำประกันเรียบร้อยน้อง <laughs> น้องมีประกัน เป็น YouTube ต้องทำประกันชีวิตนะคะเพื่อนเพราะกินมั่วมากเลย เพื่อนเพื่อนเวียนหัวไหมคะ นี่เพื่อนเป็นอย่างนี้
อุ้ยไอพี่ดูดิดอกนึงก็เสียดายนะนั่นน่ะ
อุ๊ยอุ๊ย พอแล้วพี่ พอแล้วเดี๋ยวไปที่อื่นต่อ
ไปต้นไหนต่อมีต้นไหน มีต้นไหนอีก
ฮะ นู่นไงต้นทางนู้นนะมันต่ำ มันสูงนะคะเพื่อนแม่ก็ให้ขามาสั้นเหลือเกินนะคะ นี่เพื่อนเป็นยังไง
ไหนต้นไหนมีแต่
ฉันนั่งซกสันที่ชานชลา
มีแต่สูงสูงเลย นี่ถ้าไม่มีรถผ่านนะพี่จะปีนให้ดู
เธอรู้ไหมว่าน้ำตาฉันไหล นี่เดี๋ยวน้องจะพาขึ้นไปจอดรถข้างบนนั่นไง
ไหนตรงไหน
ข้างบนไงที่ที่พักแฟลตข้างบนนั่นไง
มีต้นไหมอ่ะ
ฉันมีมีน้องไปสำรวจมาเรียบร้อยแล้วไปแล้วนะเพื่อนไปแล้วนะจ๊ะทุกท่าน ไหนไหนเอาไปให้เพื่อนดูสิ ถามว่ามันใกล้บ้านทำไมไม่เดินมาไม่เดินนะคะเพื่อนเพราะว่าอุปกรณ์เยอะนี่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  นี่เพื่อนเป็นไงผักกุ่มฝรั่งนะคะเพื่อนไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนจ๋าเดี๋ยว น้องบีจะขึ้นไปเก็บข้างบนอีกเนาะเอาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนสวัสดีนะจ๊ะบ๊ายบายนะคะทุกท่าน